ตอนที่มาตอนแรกก็เห็นเงียบๆอยู่ในตึกตลอดไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผมยังคิดอยู่เลยเอ๊ะถ้ามาเชียงใหม่นี่มาทำไมมาเงียบๆแบบนี้โอ้โห นี่ข่าวที่มานี่ผมยังดูไม่ครบนะครับแต่มีคนบอกว่าคนต้อนรับเยอะมาก แต่ว่าน่าจะเป็นข้าราชการเป็นมิตรสหายเก่ามากกว่านะครับคนที่เคยทำงานด้วยกัน
อืม
ยังไม่ใช่มวลชนเป็นหมื่นเป็นแสนยังไม่มีนะครับ
อืม
หนึ่งคนมาต้อนรับกันเยอะคนมีตำแหน่งเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆอันที่สองก็คือโอมากับลูกสาวคนสวยนะครับจูงมือกันตลอดเลยนะนั่งติดกันโอ้โหประคับประคอง
อืม ว่าที่นายกด้วยซ้ำอาจารย์อืมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็ คือมันเหมือนกับการนั่งอยู่ด้วยกันการจูงมือกันการอยู่ใกล้ๆกันตลอดเนี่ยก็เหมือนเป็นการแนะนำไกลๆว่าใครคือคนที่เดินติดๆกับผมมาตลอดในวันนี้เนี่ยนะนี่เป็นการประกาศตัวอย่างเป็นทางการผมก็คิดว่านี่เป็นการประกาศศึกแล้ว
อืม อืม อืม
ว่าคนนี้แหละคือคนที่จะตามข้าพเจ้าในรายการต่อไปส่วนข้าพเจ้านั้นอายุมากแล้ว
อืม
ผมคิดว่า อันนี้เป็นการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเรื่องแรกที่มาเชียงใหม่
ครับ
อันที่สองก็คือไปหลายที่มากนะครับไปกินข้าวซอยไปกินขนมจีนน้ำเงี้ยวไปกินลาบ
อืม
ไป พืชสวนโลก
อืม
ไปร้านอาหารอะไรต่างๆที่คนเชียงใหม่คุ้นเคย
อืม
ก็เหมือนกับจะเป็นการ ชักชวนให้พี่น้องคิดว่าเรามาเป็นญาติกันนะเราก็กลับมาอยู่ในที่แบบเดียวกันอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือความหมายของการมาแบบนี้นะฮะ ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าจะเปิดตัวนี่นะครับถ้าจะเปิดตัวก็ดีเลยนะครับผมก็อยากจะเห็นนะครับคืออยากเห็นประชาชนที่มีทั้งไม่มีสี นะครับหรือมีสีหรือมีสีแดง
อืม
มีคำถามมีข้อเสนอแนะมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าน่าจะเดินเข้าไปคุยกับคุณทักษิณเลย
อืม
นะครับเพราะท่วงทำนองของคุณทักษิณในอดีตเขาเป็นคนแบบนี้
อืม
ผมจึงคิดว่าเอ้าเมื่อคุณมาแบบนี้เปิดอย่างนี้ผมก็ดีแล้วก็เปิดสังคมนี้เลยเปิดการเมืองกันคุยกันอย่างเป็นพี่เป็นน้องคุยกันเต็มที่ผมก็อยากจะเห็นอย่างนี้นะครับคือไม่ใช่ว่ามามีแต่สัญลักษณ์อย่างเดียวนะฮะคือไปกินอันนั้นอันนี้หรือไปกราบไหว้คุณพ่อคุณแม่บุพการีหรือจูงลูกสาวอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นเรื่องที่ถามเลยเอายกตัวอย่างเช่นรถไฟว่ายังไง สนามบินว่ายังไง PM 2.5 ว่ายังไง รถสีล้อแดงที่คุณทักษิณพยายามจะแก้ไขนะไม่สำเร็จนะคุณทักษิณยังมีข้อเสนออยากจะกลับไปแก้อีกไหม นะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับหรือกรณีความสัมพันธ์ร้าวฉานกับพม่าแล้วก็พม่าก็หมดแต่รบกันอยู่ไม่แก้ทั้งหมดนี้เป็นประเด็นที่
อืม อืม
ผมเรียนคุณจอมว่ากับที่ประชุมนี้ว่าผมอยากเห็น สังคมเปิดนะครับเปิดวิวาทะคุยกันให้ประชาชนได้มาถาม
แต่ อืม
ว่าทักษิณคิดอะไรแล้วจะมีทางออกอะไรไหมเอ้าผมก็คิดว่าถ้าคุณทักษิณต้องการจะหาเสียงก็เอาเลยคุณพูดเลยเต็มที่เลยว่ายังไงผมอยากฟังคุณ
แต่โดยสถานะคุณทักษิณเข้ามาในฐานะนักโทษอยู่นะอาจารย์ไม่ได้ เพราะงั้นคงจะมีไม่มีอยู่ในฐานะที่จะตอบคำถามหรือจะให้ใครมาพูดคุยในประเด็นเหล่านี้ได้มั้งครับมันเป็นเรื่องของรัฐบาล
ถ้า ได้ถ้าอย่างนั้นก็คือก็ให้แกเป็นคนพูดเองนะครับแหมพี่น้องครับถามคำถามผมดีจังเลยแต่ว่าผมตอบไม่ได้เพราะเหตุผลอะไรพูดออกมาอย่างนี้เลย
อืม อืม
ให้มันรู้ไปเลยนะครับว่าสังคมนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตย
อ๋ออ๋อ
มันเป็นสังคมอะไรไม่รู้เอาให้ชัดๆเลยนะ
ครับครับ
ก็รัฐบาลที่เป็นอยู่เวลานี้มาจากการเลือกตั้ง
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
ผ่านการเลือกตั้งผ่านการลงคะแนนมาเอ้าแล้วทำไมคนคนหนึ่งกลับมาแล้วได้มาเดินกลับบ้านโอ้โหคนต้อนรับเป็นหมื่นนะรถติดกันโอ้โหข่าวสารเต็มไปหมดแต่ปรากฏว่าพอถามอะไรตอบไม่ได้
อืม อืม ครับ อืม
ถ้าคุณจะตอบในฐานะพลเมืองคนหนึ่งทำไมจะพูดไม่ได้
ครับครับ
บอกเลยนะ
โอเค
ผมไม่ใช่หัวหน้าพรรคการเมืองผมเป็นสมาชิกพรรคผมเป็นประชาชนคนหนึ่งได้เลย